สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาพละศึกษานะคะ เราจะมาเรียนกันในกีฬาเฮฮาเซปักตะกร้อ ในสัปดาห์ของวิชาพละนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับประวัติของกีฬาตะกร้อและกฎกติกาของกีฬาตะกร้อกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ประวัติของกีฬาตะกร้อในประเทศไทยนะคะ การแข่งขันกีฬาตะกร้อนะคะ เป็นการละเล่นของไทยนะคะ มาตั้งแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนนะคะว่ามีมาตั้งแต่สมัยใดนะคะ แต่คาดการณ์คร่าวๆนะคะว่ามีมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ส่วนประเทศอื่นๆที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะคะ ก็มีการละเล่นตะกร้อเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับจำนวนผู้เล่นนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ไม่จำกัดจำนวน เล่นเป็นหมู่คณะหรือเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ สามารถเล่นตามลานที่กว้างนะคะ พอสมควรนะคะ พอเหมาะกับการเล่นนะคะ ตะกร้อที่ใช้เดิมนะคะ ที่ ใช้ในสมัยก่อนนะคะ ก็คือใช้หวายนะคะ ถักนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆนะคะ ที่คุณครูได้ขึ้นให้นักเรียนได้ดูนะคะ ที่รูปซ้ายมือนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ ลูกตะกร้อก็ได้พัฒนาแล้วก็ นิยมนะคะ เอามาปรับปรุงจากลูกหวายนะคะ ปัจจุบันก็ใช้เป็นลูกพลาสติกนะคะ ใช้พลาสติกมาเป็นตะกร้อหรือว่ามาสานให้เป็นลูกตะกร้อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การเตะตะกร้อนะคะ เป็นการเล่นที่ผู้เล่นนะคะ ได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน สามารถฝึกความว่องไว การสังเกต การมีไหวพริบ หรือสามารถสร้างเสริมให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มีความสง่างาม และการเตะตะกร้อนะคะ นับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่งเลยนะคะ เมื่อ มีการส่งเข้าแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะทั้งชายและหญิงนะคะ ประเทศไทยนะคะ สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะ มาได้หลายรายการมากเลยค่ะ ทั้งชายและหญิงนั่นเอง สำหรับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่ใกล้เคียงประเทศไทยนะคะนักเรียน ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะคะว่า กีฬาตะกร้อนั้นเกิดกำเนิดขึ้นจากที่ใดนะคะ แต่จากการสันนิษฐานคงจะได้หลายสาเหตุดังนี้นะคะ ประเทศพม่านะคะ เมื่อประมาณพศสองพันสามร้อยสิบนะคะ พม่ามาตั้งค่ายอยู่ที่โพธิสามต้นนะคะ ก็เลยได้เล่นกีฬาตะกร้อนะคะ ซึ่งทางพม่านั้นนะคะ นักเรียน ทางประเทศพม่าได้เรียกกีฬาตะกร้อว่าชิงลงนะคะ อ่า นักเรียนจำไว้นะคะว่าประเทศพม่านะคะ เรียกกีฬาตะกร้อว่าอะไรนะคะ ต่อมาในประเทศมาเลเซียนะคะ ก็ประกาศว่า ตะกร้อนะคะเป็นกีฬาของประเทศมาลายูเดิม เรียกว่าซีปักลากานะคะคำว่าลากาในประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่งหมายถึงตะกร้านั่นเอง ทางประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็นิยมเล่นกันมานานแล้วนะคะ แต่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เรียกว่าไซปักนะคะ ทางประเทศจีนก็มีกีฬาที่คล้ายกับกีฬาตะกร้อเรานะคะ แต่เป็นการเตะตะกร้อชนิดที่เป็นลูกหนังปักขนไก่ ซึ่งจะศึกษาจากภาพเขียนและพงศาวดารจีนนะคะ ชาวจีนกวางตุ้งที่เดินทางไปตั้งรกรากในอเมริกานะคะ ได้นำการเล่นตะกร้อขนไก่นี้นะคะ ไปเผยแพร่ค่ะ แต่ทางประเทศจีนนะคะ เรียกว่าเตโกค่ะ ซึ่งหมายถึงการเตะลูกขนไก่นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างรูปภาพให้นักเรียนได้ดูนะคะ ว่ามีความแตกต่างกับตะกร้อของประเทศไทยยังไงนะคะ สำหรับประเทศเกาหลีนะคะ ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับประเทศจีนนะคะ ลักษณะของลูกตะกร้อนะคะ อาจจะแตกต่างกันออกไป โดยวัสดุที่ใช้คือเอาดินเหนียวนะคะ มาห่อด้วยผ้าสำลีนะคะ แล้วก็เอาหางไก่ฟ้านะคะ มาปักนะคะ ให้เป็นคล้ายๆกับประเทศจีน แต่อุปกรณ์หรือวัสดุนะคะที่ทำนะคะ จะไม่เหมือนกันค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องของประวัติของกีฬาตะกร้อกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของกติกาการเล่นนะคะนักเรียน หนึ่งเลยนะคะคือสนามค่ะ สนามนะคะเราจะมีการวัดรัศมีต่างๆนะคะ โดยที่เราจะยังไม่เรียนรู้เรื่องของขนาดนะคะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราจะมาเรียนรู้ก่อนว่าในกติกาการเล่นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือสนามค่ะ สองนะคะคือลูกตะกร้อนั่นเองเป็นสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยในการเล่นกีฬาตะกร้อใช่ไหมคะ คุณครูขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับลูกตะกร้อนะคะ จะมีอยู่ สิบสอง รูนะคะ และ ยี่สิบ จุดไขว้ตัดนั่นเอง นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้านักเรียนอาจจะไปเจอในข้อสอบค่ะสำหรับกติกาข้อที่สามนะคะ คือเครื่องแต่งกายนั่นเอง จะต้องสวมเสื้อยืด กางเกงขาสั้น และห้ามเอาชายเสื้อออกนอกกางเกงนะคะ และห้ามใช้อุปกรณ์ในการช่วยเคลื่อนไหว หรือการเร่งความเร็วของลูกตะกร้อนะคะ และหัวหน้าทีมนะคะ จะต้องใส่ปลอกแขนที่แขนเสื้อด้านซ้าย อ่า และจะต้องติดหมายเลขด้านหลังทุกคนนะคะ หมายเลขก็จะเลขหนึ่งถึงเลขสิบห้าเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ คือผู้เล่น ผู้เล่นนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภททีมเดี่ยว ประเภทที่สองคือประเภททีมชุดนะคะ ข้อห้านะคะ คือตำแหน่งของผู้เล่นมีอยู่สามตำแหน่งคือ หน้าซ้ายนะคะ หน้าขวา และเตกองหรือผู้เสิร์ฟนั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะประเภททีมเดี่ยวนะคะจะกระทำ
ข้อหกนะคะ การเปลี่ยนตัวผู้เล่น ในทีมเดี่ยวเปลี่ยนตัวได้หนึ่งคนนะคะและถ้า
ในเวลาใดก็ได้นะคะเมื่อลูกอยู่นอกการเล่นนะคะ
เหลือผู้เล่นน้อยกว่าสามคนนะคะถือว่าแพ้นะคะ
สามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่เกินสองครั้งนะคะในแต่ละเซต
ผู้ที่มีรายชื่อทีมเดี่ยวที่เล่นมานานแล้วนะคะจะลงเล่นในทีมต่อไป
ต่อมาในประเภททีมชุดนะคะ แต่ละทีมจะมี
อีกไม่ได้นะคะ
สิทธิ์เปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองได้ไม่เกินสองคน จากทั้งหมดสามคนในทีมนะคะ ถ้าเปลี่ยนไปสองแล้วอีกหนึ่งคนนะคะ สามารถเปลี่ยนได้อีก แต่ถ้าเปลี่ยนหมดทั้งสามคนแล้วจะไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนตัวได้อีกนะคะ กติกาข้อที่เจ็ดนะคะ คือการเสี่ยงและการอบอุ่นร่างกายนะคะ ต่อมากติกาข้อที่แปดนะคะ ตำแหน่งของผู้เล่น ระหว่างการส่งลูกเสิร์ฟนะคะ กติกาข้อที่เก้านะคะ การเปลี่ยนส่งค่ะ ให้เปลี่ยนการส่งลูกเมื่อฝ่ายส่งลูกผิดกติกาหรือฝ่ายรับทำลูกให้ตกพื้นที่ของฝ่ายส่งได้ ต่อมาในข้อที่สิบนะคะ การขอเวลานอกขอได้เซตละหนึ่งครั้ง และได้ครั้งละหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ คือการนับคะแนนนั่นเองนะคะ ในส่วนของการนับคะแนนนะคะ คุณครูจะยังไม่อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ เพราะว่าการนับคะแนนจะต้องใช้เวลาเยอะนะคะ หรือจะต้องทำการลงมือเองนะคะ ถึงจะเข้าใจง่ายนะคะ ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่ากติกาทั้งหมดมีกี่ข้อนะคะ และรายละเอียดต่างๆ เราจะมาเรียนกันในครั้งถัดไปนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเราได้เรียนรู้ประวัติ และกฎกติกาการเล่นไปแล้ว อ่า ให้นักเรียนได้จดจำไว้นะคะ เผื่อคุณครูได้ให้ทำข้อสอบนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยให้สอบถามเข้ามาในกลุ่มไลน์วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสวัสดีค่ะ